ใครกันวะ
ก็ผมฉันมากับน้องสาวพระเจ้าค่ะ
น้องสาวมึงอย่างนั้นเหรอ งั้นกูขอไต่ถามน้องสาวมึงหน่อยจะได้หรือเปล่าวะ
เชิญเถิดพระเจ้าค่ะ
ก้มหน้า
แล้ว
ก้ม
เออ ถวายบังคมเพคะ
แต่ไม่ต้องสั่นหรือเกรงกลัวข้าหรอก ข้าไม่ได้ดุร้ายอย่างที่เจ้าคิด เจ้าชื่ออะไรกัน
หม่อมฉันชื่อนันทพรเพคะ
เจ้านันทพร เสียงเจ้านั้นมันช่างเพราะพริ้ง ข้าอยากจะรู้เหลือเกินว่าเจ้าเองนั้น เป็นอะไรกับไอ้ชาตรีกันวะ
เออ เป็น
เป็นอะไรกับชาตรี
เป็นน้องสาวเพคะ
เอา ไม่เหมือนที่บ้านด้วย
เป็นน้องสาวเพคะพระองค์ท่าน
ครั้นที่มึงขึ้นเฝ้ากู เหตุไฉนใหญ่เล่า ไม่สั่งให้น้องสาวมึงเงยหน้ามามองพระพักตร์กูเหรอวะ
เออไม่ต้องให้เงยหรอกเพเพคะทูลกระหม่อมน้องสาวหม่อมฉันก็หน้าตาคล้ายๆหม่อมฉันละเพคะ
ไอ้ชาตรี โอ้โหงั้น ก้มหน้าไปให้สุดเลย
ตายแล้วจ้ากูทำไมพูดกวนส้นตีนอย่างนี้วะ
แสดงว่าหน้าเหมือนนักกล้วยเชิญยิ้มแน่
นันทพร เงยหน้าทำความเคารพพระองค์ท่านที่เป็นราชาแต่พี่ขอร้องนะ
เงยหน้าเถิด
มองแค่นิดเดียวนะ
โอ้นิดเดียวนะ
พี่หึงไม่ได้พี่หึง มองนิดเดียวนะ
เอาเถิดข้าไม่ถือโทษโกรธเจ้าหรอกเงยหน้า
หม่อมฉันนันทพรถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยเพคะ
มองนิดเดียว
นิดเดียวไงนิดเดียวแล้วไง
ก้มหน้าดิ
ว้าว
ไม่ต้องมองแล้ว
เวลาเห็นกูทำไมไม่ทำแบบนี้บ้างอะ
สวย เพอร์เฟก นางเอก
ไปฟ้าไปฟ้าไปฟ้า
ปลายฟ้า
ฟ้าไปฟ้า
ทำไม
มองอะไร
ไม่ได้มองอะไร
อันนู้นปะ อันนู้นปลายฟ้า
เออ
อันนี้ต้นฝน
ปลายฟ้า
เออ
ต้นฝนน่าจะเป็นปลายตีนนะ ปลายฟ้าปลายตีน
ปลายเตียงก็ได้ปลายเตียงอะผมยาวๆอะ
แต่ผมยาวมาก
สวย perfect นางเอกปลายฟ้า ดุจนางดารา สวยให้รู้ พระวินิจฉัย ใครเจ้าชู้ ก็อยากให้ น้องหนูมาตรงนี้
อยู่เฉยๆสิ
โดดเด่นดุจดาวพบสาวต่างแดนก็เกิดรัก
รู้สึกร้อน
หนักแน่นนอนน้อมใจพี่ถูกขโมยนี่ไปโดยระบอมหากยอมพี่จะยอม อย่า จะบอกรักหน้าเวทีก็กลัวจะมีความทุกข์อยากบอกผ่านเฟซบุ๊กบีบี
ว้ายตายแล้วบีบียังเหลืออีกเหรอ
มีพินไหม
รู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย ถ้าเจ้าเจอกูแล้วร้องเงี้ยมึงหึงกูไหม ถ้าเจ้าจีบกูมึงหึงไหม
เมื่อเห็นเขา มองจ้อง มา ภายในอุรัง หวั่นไหว เขามองมา มีความหมายภายในฤทัย เต้นที เมื่อเห็น จอมคิงทำขึงขัง ฉันจึงหลบข้างหลัง ชาตรี ทำไมเจ้ามองงั้นน่ะ
อยู่เฉยๆไว้
น้องสาวมึงสวยนี่หว่าไอชาติ
ไอ้อุ้ย รวบรัด จะฟัดไม่หล่น
เรียกไอ้อุ้ยเลย
เน้นจังวะ
เขาเป็นเจ้าเรียกไอ้ได้ไง
พานุพงษ์รวบรัด จะฟัดไม่หล่น หัวใจสะท้อน สุดจะทัก เจ้าเขาไม่รู้ ว่าหนูรัก ใจเริ่มคิดหนักครั้งนี้ มองเจ้าชาย นิสัยเจ้าชู้ จริงไหมมึงเจ้าชู้จริงไหม
ใครเจ้าชู้ กูเลิกแล้ว
สี่คนเมื่อคืนเหรอ
ไอ้บ้า
เห็นแล้วก็รู้ ว่ารัก ไม่ต้องพินิจ คิดหนัก เห็นเจ้าแจกรัก เร็วดี โบราณเขาว่าไม้งามเจ้าเอ๋ยกันออกชอบเจาะ ผู้หญิงที่เหมาะ ในตาชาย บุรุษที่หมายย่อมมี โบราณท่านกล่าว คติพจน์ ฝ่าบาทควรจดใจจำเรืองามพายงาม มีรอยทวนน้ำมาถึงนี้ เอ่ยคำในใน คล้ายปริศนา กลัวเกิดปัญหา สาเหตุ เพราะมันมีเศษ มีเสียน อยู่ในก้นเชียนบ่งชี้ จะเป็นนักเลงกินหมาก ทรงระวังปาก สักนิด ถ้าหากมันเสียนเสียนติด พาดทั้งชีวิต เป็นผี จะกินหมาก ก้นเชียน ฮัชชาชาชา ระวังนะเสียนหมากมี
แน่มาก เอ่ยเห็นรุก ไอ้ฟุก เอกรัฐนี่มึงกล้า สมัติพูดมา พระเห็นรุก ไอ้ฟุกเอกรัฐนี่มันกล้า สมัติพูดมา ไม่ได้ทำไกล เหตุใดจงกล้า ก็จงมองหน้ากูนี้ เอ่ยคำโบราณ ทุกท่านคงรู้ คงไม่ว่าถ้าจะเป็นคู่ของใคร เสียนจะมีพิษ หรือมีภัย จะเสียนเล็ก เสียนใหญ่ ขยี้ เดี๋ยวจะเคี้ยวผ่านสื่อด้วยฝีมือสร้างสรรค์ กูไม่ยอมเสียวฟันขบฟรี
สีชน ดูเจ้ามองกูแปลกๆ
ขอได้ฝ่าบาท
ว่าไงชาตรี
ที่พูดไปใช่ว่าใส่บาแบกหามพระเจ้าค่ะ ขอให้พระองค์ท่านจงโปรดเข้าใจกับหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะนี่คือน้องสาวพระเจ้าค่ะ
ข้าเองก็ชอบเจ้า คำที่เจ้าพูดนั้นมันมีความหมาย อันคนเรานั้นจะเก่งเพียงฝีมือคงไม่ได้ ฝีปากมันสำคัญที่สุด ไอ้ชาตรี
พระเจ้าค่ะ
กูพูดกับมึงตรงๆแบบกูไม่อ้อมค้อมให้เสียเวลาเวลาเลยแล้วกัน
โอ้ย
กูผู้นี้องค์กษัตริย์ทิเบตราชา ก่อนเดิมทีที่มึงจะมาเป็นทหารกู กูมีกฎเอาไว้ว่าทหารทุกคนห้ามมีเมีย แต่ทุกคนณที่นี้โปรดฟัง ต่อไปนี้ทหารของกูองค์กษัตริย์ทิเบตราชา สามารถมีเมียได้
ชโย พระองค์ท่านจะจริงเหรอพระเจ้าค่ะ
จริงสิวะ
เฮ้ย
ใจจังเลย
กูเปิดรีสอร์ทไปแล้วเร็วๆเข้า
มึงดีใจอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็พระองค์บอกให้มีเมียได้
บอกมีเมียได้ไง
มึงจะกินถั่วดำกันใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เนี่ยไม่ใช่ถั่วดำเนี่ย
อะไร
ถั่วเน่า
เมื่อกี้กูเห็นมึงบอกอะไรถั่วถั่วอยากกินถั่วตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ว่า
แล้วกูก็มีข่าวดีจะบอกมึงอีกเรื่องหนึ่งว่ะ
ว่ากู เดี๋ยวก่อนมึง
ไอ้ชาตรี กูเนี่ยเห็นว่ามึงเป็นทหารเพียงต่ำต้อย ต่อไปภายภาคหน้ามึงจะไม่ต่ำต้อยเช่นทหารคนอื่นอีกแล้ว มึงรู้ไหมทำไม
เพราะอะไรพระเจ้าค่ะ
เพราะมึงกำลังจะได้กูเป็นน้องเขย น้องสาวมึงกูชอบกูขอให้ก็เอาไม่ให้ก็เอาขอบใจ
พี่ชาตรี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 ช่วยหน่อยพี่ชาตรี
นันทพร
เอาอีนี่ไปด้วย ไอ้ชาตรี คดีพลิก ตายหาแล้วทำไงพี่เจ้า โอ้ย เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยไอ้ชาตรี เรื่องมันจะใหญ่โตโมโหลานเลยนะเนี่ย
หัวใจสะดุด เกิดจุดสะดับ เมื่อเขามารับ เมียรัก
ทำไงดีเนี่ย
ที่เบตราชา มันน่าจะชัก เราเริ่มคิดหนัก จิตใจเน่า ผมจะไปตามเมียคืน
ชาตรี
หากเมียคนอื่นไม่เอา
ไอ้ชาตรีมึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้ชาตรีหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
พี่ชาตรี พี่ชาตรีทำไมไม่ห้าม ทำไมชีวิตฉันนันทพรต้องมาเป็นเช่นนี้ด้วย ได้มาอยู่กับคนที่ตัวเองไม่ได้รัก ทำไมนะ ทำไมพี่ชาตรีถึงไม่รักฉันไว้เลย พี่ชาตรี
นันทพรพี่ขอโทษนะ
พี่ชาตรี
เมื่อสักครู่นี้พระองค์ท่านมัดมือชกพี่พี่ไม่ตั้งใจเอาเป็นว่า ยกถามดาศักดิ์ทุกสิ่งทุกอย่างพี่ไม่อยากได้แล้วเรากลับไปแต่งงานกลับไปอยู่ที่บ้านดีกว่าเนาะ
ไปนะพี่หนีกันดีกว่าพี่ พระองค์ท่าน
ไอชาติ นี่ทำอะไรกันวะ
ขอได้ฝ่าบาท กระหม่อมฉัน ก่อนอื่นจะต้องขอกราบลาพระองค์ท่านด้วย
ทำไม
นันทพรผู้นี้ ไม่ใช่น้องสาวของฉัน แต่เป็นซึ่งเมียรักของฉันเองพระเจ้าค่ะ
เป็นเมียมึงอย่างนั้นเหรอ กูรู้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่มึงก็คงจะลืมคำคำหนึ่งที่กูเคยเอ่ยกับมึงเอาไว้ ว่ากูองค์กษัตริย์ทิเบตราชาเกียรติคนโกหก ในเมื่อมึงกล้าหลอกกู มึงไปได้แต่วิญญาณแต่ร่างของมึง
ไม่นะเพคะ
ต้องตายอยู่ที่นี่
อย่านะเพคะพระองค์ท่านได้โปรดเถอะ
กระหม่อมฉัน ไม่ได้หักกิ่งโพมาลองนั่ง เพื่อปกป้องคนรักและก็ตัวของหม่อมฉันขอสู้ตายพระเจ้าค่ะ
ปล่อยผมฉันสองคนไปเถอะเพคะ ปล่อยผมฉันไปเถอะ พี่ชาตรีพี่ชาตรีหนีแล้วพี่ชาตรีหนีแล้ว พี่ชาตรี ไปนะพี่ ไปแล้ว สองท่าน อย่านะพี่คะพี่ชาตรีพี่ชาตรีอย่า
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเซตตบมือนะครับ
สวัสดีครับ ก่อนจะราเข็มหน้าสัญญาสักหน่อย
ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน
ว่า จะขอ เวลาพบกัน
ชั่วโมงรั
ชั่วโมงรัก
กมีเวลาแสนสั้น
มีเวลาแสนสั้น
อยู่ใกล้กัน
อ่ะฮะ
ตั้งนานมันกับเดียวเดียว
เชื่อ ขอรับคำขอบคุณนะจากท่านเจ้าภาพนะครับ
ลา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 น้องฟลุกขอลา
ลาลาลา
ลาลาลาเอกรัฐขอ ลา
ขอบคุณคณะเจ้าภาพแล้วก็
ครับ
ผู้ชมทุกคนเลยครับที่ลืมไม่ได้ก็ขอบคุณ